ส่วนเหตุการณ์ที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะคุณผู้ชมคะที่มีคนร้ายไปก่อเหตุข่มขืนแล้วก็ทำร้ายร่างกายผู้ช่วยพยาบาลสาวคนหนึ่งจนเธอได้รับบาดเจ็บสาหัสเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึก สิบเจ็ด กรกฎาคม คือถีบรถมอเตอร์ไซค์ของเธอขณะที่เธอกำลังขี่มอเตอร์ไซค์จะไปเข้าเวรที่โรงพยาบาลนะคะจากนั้นก็ลากเข้าไปในป่าบีบคอเอาหมวกกันน็อกตีเธอแล้วก็ชิงทรัพย์ด้วยลักษณะคุณแม่ของผู้ช่วยพยาบาลสาวบอกว่าเหมือนอยากจะทำให้ลูกสาวของคุณแม่เนี่ยตาย นำมาสู่การรวมตัวของชาวบ้าน สองร้อย กว่าคนเพื่อเรียกร้องให้ตำรวจจับกุมคนร้ายให้ได้แล้วที่สุดจับได้นะคะคนร้ายก็คือนายปกครองดินไทยสงฆ์อายุ ยี่สิบสี่ จับได้ที่จันทบุรีคือชาวบ้านเนี่ยให้ความสำคัญกับเหตุการณ์ล่าสุดนี้ที่เกิดขึ้นเพราะบอกว่าคนร้ายไม่ได้ทำครั้งนี้ครั้งแรกทำมาทั้งหมด ห้า ครั้งแล้วเมื่อวานนี้หลังจากที่จับตัวคนร้ายได้ตำรวจนำตัวผู้ต้องหามาแถลงข่าวค่ะ เขาพูดว่ายังไงบ้างกับสื่อมวลชนนะคะลองฟังดูค่ะ
หน้านี้เรารู้จักกับผู้เสียหายมาก่อนไหมคะ
มันคือ รู้จักตั้งแต่ผมเป็นเด็กๆนะครับ แต่ว่าไม่ได้ได้ตั้งใจจะทำเกิดอันนี้คือมันชั่ววูบครับพี่เมาครับเราเจอพี่เขา ขับรถ แล้วผมขับรถกลับต่างคนต่างสวนกันผมก็เลยเห็นพี่เขาทางเปลี่ยวผมก็เลยย้อนย้อนย้อนกลับครับ โรงพยาบาล ก็มันเมามันชั่ววูบก็ ทำครับผม
นี่คือหลังทำแผนนะครับผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพว่าทำไปด้วยอารมณ์ชั่ววูบแต่ระหว่างทำแผนเนี่ยนะครับก็มีชาวบ้านจิกน้อยและหมู่บ้านใกล้เคียงในตำบลคูเมืองอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์มารวมตัวกันกว่าพันคนมารอดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพของนายออฟหรือว่านายปกครองดินไทยสงฆ์ผู้ต้องหาในคดีนี้นะครับซึ่งผู้ต้องหาก็เล่านะครับแล้วก็ เรียกว่าทำแผนประกอบคำรับสารภาพว่าช่วงนั้นเนี่ยช่วงที่เกิดเหตุเป็นบริเวณถนนลำปลายมาศขาเข้าช่วงที่มีป่ายูคาลิปตัสห่างจากหมู่บ้านประมาณหนึ่งกิโลเมตรแล้วก็ห่างออกไปจากตัวเมืองตัวอำเภอคูเมืองประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะครับตำรวจก็ต้องใช้กำลังเจ้าหน้าที่กว่าหนึ่งร้อยนายเพื่อป้องกันการทำร้ายผู้ต้องหาเนื่องจากว่าชาวบ้านต่างโกรธแค้นแล้วก็ตะโกนสาปแช่งตลอดเวลานะครับเพราะว่าผู้ต้องหาอย่างที่คุณไบร์ทรายงานไปว่าไม่ได้ก่อเหตุครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับผู้ต้องหาก็ ถูกนำตัวเข้าไปทำแผนด้วยความยากลำบากอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในภาพนี้ครับ ใช้เวลาทำแผนอยู่ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับตั้งแต่ถีบรถจักรยานยนต์ล้มแล้วก็ก่อเหตุจนทำแผนเสร็จสิ้นชาวบ้านก็มารอดูเตรียมจะรุมประชาทัณฑ์ตลอดเวลาเจ้าหน้าที่ก็ต้องพยายามควบคุมตัวใช้เวลานานเหมือนกันกว่าจะสามารถคุมตัวกลับขึ้นไปบนรถได้ครับ
คือทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์พลตำรวจตรีฉัตรวัฒน์แสงเพชรท่านต้องสัญญากับชาวบ้านเลยนะคะว่าเดี๋ยวจะเพิ่มข้อหาพยายามฆ่าอีกข้อหาหนึ่งค่ะรวมถึงจะไปดูคดีครั้งเก่าที่ผู้ต้องหาก็คือนายปกครองทำเอาไว้แล้วก็ยังไม่หมดอายุความจะเอามาพิจารณาในสำนวนคดีด้วยนะคะ และถ้าหากว่ามีผู้เสียหายมาแจ้งความเพิ่มแต่คดีไม่หมดอายุท่านบอกจะดำเนินการเพิ่มทันทีค่ะแล้วก็จะค้านการประกันตัวด้วยเพื่อไม่ให้ชาวบ้านหวาดกลัวอีกต่อไป บรรยากาศก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
กับเพื่อนบ้าน
คือตัวผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่าพอถีบรถมอเตอร์ไซค์ของผู้เสียหายล้มข้างทางก็ลากตัวผู้เสียหายไปในป่ายูคาลิปตัสแต่ว่าผู้เสียหายเนี่ยพยายามข่มขืนก็เลยสู้กันเขาก็เลยใช้กำลังทำร้ายร่างกายพอเห็นว่าเหยื่อสลบก็เลยลงมือล่วงละเมิดจากนั้นก็เอาโทรศัพท์และเงินสดสามร้อยยี่สิบบาทของผู้ตายไปด้วยอ้างว่าที่ทำไปทั้งหมดเพราะว่าอารมณ์ชั่ววูบเนื่องจากเพิ่งจะนั่งดื่มสุรากับเพื่อนอีกสี่คนในหมู่บ้านตำรวจบอกว่าคำให้การของคนร้าย เข้าข่ายพยายามฆ่านะคะเพราะว่ามีการบีบคอด้วย
ใช้หมวกกันน็อกทุบนะครับแล้วที่สำคัญยังเอานิ้วไปตรวจสอบลมหายใจของผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าผู้ถูกกระทำผู้ช่วยพยาบาลสาวคนนั้นต้องแกล้งกลั้นหายใจ คนร้ายก็เลยเข้าใจว่าผู้ช่วยพยาบาลสาวหรือว่าผู้เสียหายเนี่ยเสียชีวิตก่อนที่จะฉกทรัพย์สินแล้วก็หนีไป นะครับส่วนเรื่องของคดีความเก่าที่ชาวบ้านไม่พอใจอย่างที่คุณไบร์ทรายงานไปนะครับว่าทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สัญญาว่าจะนำมารวบรวมแล้วก็จะเอาผิดให้ถึงที่สุดครับ
เมื่อวานนี้ผู้บังคับการตำรวจภูธรบุรีรัมย์ท่านเดินทางไปเยี่ยมผู้ช่วยพยาบาลสาวซึ่งได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะนำเงินสดกับกระเช้าไปมอบให้ค่ะ ถามจากคุณหมอทราบว่าล่าสุดเธออาการพ้นขีดอันตรายแล้วนะคะแต่ว่าต้องอยู่ในระหว่างการพักฟื้นอยู่ในความดูแลของคุณหมออย่างใกล้ชิดค่ะ
ครับเพราะว่าสภาพใบหน้าเนี่ยยังเขียวช้ำนะครับดวงตาข้างซ้ายยังปูดจนไม่สามารถลืมตาได้นะครับรวมถึงยังมีแผลบอบช้ำตามร่างกายอีกหลายแห่งแต่ว่าสามีแล้วก็ญาติพี่น้องของเธอก็ดูแลแล้วก็ให้กำลังใจอย่างใกล้ชิดครับ
นอกจากผู้บังคับการตำรวจภูธรบุรีรัมย์จะให้สัญญากับชาวบ้านอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปท่านยังให้คำมั่นสัญญากับคนเจ็บและญาติๆด้วยนะคะว่าเรื่องนี้คดีนี้ท่านจะดำเนินการให้ถึงที่สุดเพื่อจะให้เป็นกรณีตัวอย่างเพราะว่าผู้ต้องหาก็เคยทำแบบนี้มาแล้วหลายครั้งโดยไม่เคยสำนึกผิดและไม่เคยเข็ดหลาบค่ะ